นะครับ หวังจะมีรายได้จาก การท่องเที่ยว ก็ไม่มีหมาไปเที่ยวสักตัวหนึ่งนะครับ หวังจะให้สนามบินนี่ ให้นักเล่นการพนัน บินไปลงที่นั่นนะครับ แล้วก็ไปเปิดโรงแรม นอนเพื่อไปเล่นบ่อนก็ไม่มีใครไปเลยนะครับมีแต่ขอทานไปอาศัยแอร์ นะครับ ชาวบ้านไปอาศัยหลบฝนอาศัยแอร์นะครับไม่รู้มันจะออกกฎหมายว่าใครเข้าไปในสนามบินโดยไม่มีตั๋วเครื่องบินไปเป็นกบฏประเทศมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหเล่นกับไอ้ฮุนเซนมันเล่นลำบากครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับเล่นกับมันลำบากนะครับ ข่าวประเทศเพื่อนบ้านเรา แม่ ที่เนปาลนะครับประชาชนออกมา ประท้วง ผมก็อยากให้เกิดในเขมรบ้างนะครับประชาชนชาวเขมรนี่ ประท้วงบ้างนะครับแล้วก็บุกไปบ้านฮุนเซนบ้างนะครับทำแบบ เนปาลบ้างนะครับ หรือ จะเอาแบบลูกพี่ใหม่ฮุนเซนก็ได้นะ แบบสหรัฐอเมริกาก็ได้ เพื่อนรักของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง หัว รุนแรงหัวอนุรักษ์นิยมนะครับกำลังนั่ง ไฮปาร์คอยู่นะครับโดน พี่ไนท์ล่อเข้าไปเพี้ย ล่วงไปเลยนะครับโอ้โห ตาทำ โกรธมากนะครับถึงกับสั่งให้ลดธงชาติครึ่งเสา นะครับ แม่ ผมว่าเขมรมันน่าจะเอาอย่างนั้นมั้งนะครับคือประเทศ กัมพูชาเนี่ยถ้าไม่มีฮุนเซนซะ ผมว่า มันจะดีขึ้นนะบ้านเมืองเขาจะดีขึ้นนะครับ มันไว้ใจไม่ได้ครับ มันยังตั้ง กำลังรบประชิดแนวชายแดนเราอยู่ แอบวางระเบิดอยู่นะครับ ผมว่าเหตุการณ์ไม่ว่าจะเกิดที่เนปาลไม่ว่าจะเกิดที่สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเกิดที่อินโดนีเซีย ทุกคนที่ดูข่าวจะนึกถึง ฮุนเซนเสมอไม่ได้นึกถึงความรักนะครับเขาอยากเกิด ไอ้ฮุนเซนน่าจะโดนอย่างนั้นมั่งนะครับ น่าจะโดนอย่างนั้นมั่ง ผลกรรมที่มันทำเขาไว้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็โดนครับ แอร์ผมตอนนี้ไม่ดับแล้วครับเมื่อวานติดติดดับดับติดติดดับดับนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไงนะครับแม่ ก็เปิดพัดลมนั่งเจริญภาวนาไปได้ชั่วโมงหนึ่งนะครับแม่มันติดเองครับแอร์ ติดเองนะครับมันจะเป็นที่ระบบรีโมทหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ ติดเองตอนนี้ยังไม่โกงนะครับเนี่ย แต่มันไม่เกี่ยวกับเราเจริญภาวนานะครับมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นที่ใช้ตัวรีโมทหลายตัวสลับกันไปสลับกันมานะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ามันเลย error ไม่ได้นั่งทับปุ่มรีโมทหรอกปะโถก็รีโมทวางไว้ข้างๆตัวเนี่ยเอี้ยวเปิดเอี้ยวอะไรอยู่ นะครับ ไม่แวะผมไม่เดือดร้อนครับ แต่มันโมโหเท่านั้นแหละมันติดดับติดดับติดดับอยู่นั่นนะฮะ ถ้ามันไม่มีแอร์ผมก็เปิดพัดลมครับเปิดพัดลมมันก็ไม่ร้อนอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า สมัยก่อนอยู่ ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีพัดลมด้วยซ้ำไปไอ้น้องคนนี้พูดดี ไม่อยากให้ฮุนเซนตาย ถ้าฮุนเซนตายแผ่นดินเขมรจะสูง เทียบเท่า แนวชายแดนไทยขนาดนั้นเชียวเหรอ <laughs> คือถ้าไอ้ฮุนเซนเฝ้ารากมะม่วงไปนี่แผ่นดินเขมรจะสูงปรึ๊ดขึ้นมาเลยนะครับมันจะเทียบเท่าแถวภูมะเขือเลย นะฮะ <laughs> โอ้โหแสดงว่าเหี้ยเหลือเกินฮุนเซนนะครับแสดงว่าเหี้ยเหลือเกินนะครับ ขนาดแผ่นดินสูงปรี๊ดขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ตอนนี้ไอ้อินฟลูเอนเซอร์ของ เขมรนะครับ ที่ไปถ่ายภาพที่ปราสาทตาควายมั่งปราสาทตาเมือนทมภูมะเขือมั่ง ถูกจับไปดำเนินคดีหมดแล้วครับถูกจับดำเนินคดีหมดแล้วครับ นะครับ ถูกจับดำเนินคดีหมดนะครับมันหาว่าเอาภาพ ซากศพทหาร ไปประจานถึงความพ่ายแพ้นะฮะและดันไปถ่ายติดกับระเบิดด้วยอะไรด้วยไอ้ฮุนเซนหาว่าเขาเป็นกบฏเลยนะครับ ถูกหมด เงียบไปทีละตัวละตัวนะครับมา สถานการณ์จะดีขึ้นไหมระหว่างไทยกับกัมพูชาผมว่า สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยคือให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ย ไปพบแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็รับยากินยาให้เป็นปกติก่อน แล้วก็ อำนาจในการตัดสินใจในเขมรเนี่ยอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียวเลยนะครับฮุนมาเน็ตถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ฟังฮุนเซนนะครับ ถ้าอารมณ์เขายังปั่นป่วนอยู่อย่างนี้มัน มันเราไว้ใจเขาไม่ได้จริงๆนะครับไม่รู้ว่าเขาจะสั่งให้ อะไรไม่รู้สั่งแม่นบุกประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับมันไม่พอใจเข้ามาอะไรเข้ามา ขนาดกับ สนิทกับท่าน อะไรอดีตนายกทักษิณจะตายหามันยัง อาละวาดได้ขนาดนั้นนะครับ มันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ ฮุนเซนบินมาที่ไทยไม่มาแล้วครับเขาระวังตัว เขาระวังตัวฮุนเซนเขาจะระวังตัวมากนะครับหนึ่งก็จะไม่ปรากฏ ตัวต่อที่สาธารณะนะครับ สองเนี่ย จุดที่จะปรากฏตัวก็จะไม่มีหมายกำหนดการว่าจะไปพอไปก็ไปโผล่แป๊บแป๊บแป๊บถ่ายรูปแล้วก็รีบจากมาเขากลัวสไนเปอร์หรือกลัวชุดลอบสังหารจะไปดักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในปราสาทราชวังของฮุนเซนเขานะครับแดกยาไปเป็นขนมแล้วนะครับยาโรคประสาทนะฮะ ผมไม่ได้ตั้งเปิดอัตโนมัติครับแอร์เนี่ยนะฮะผมตั้งปิดเปิดเอานะครับแล้วก็ มันมี ไอ้อะไรตั้งเวลาเนี่ยนะผมก็ไม่ได้ไปตั้งเวลาอะไรนะครับแต่ตอนนี้อย่าไปยุ่งกับมันไปแตะมันเดี๋ยวมันปิดปิดเปิดเปิดอีกนะครับ โอ้ยใครก็ภาวนาอยากให้เขมรเหมือนเนปาลครับ นะครับ ไอ้นี่ถามว่าเพื่อนรักผมใช่ไหมฮะกำพลจิตแก้วนะครับ ฉายาพี่เล็กวัณโรคมันไม่ได้เป็นวัณโรคครับ แต่ว่าบ้านเขาอยู่ยะลา ไอ้เล็กเนี่ย กำพลเพื่อนผมเนี่ยอยู่ยะลา เวลาเราจะลงไปเที่ยวบ้านเขาเนี่ยที่ยะลาเนี่ยมันจะต้องไปนั่งรถไฟที่หัวลำโพงชั้น3และชั้น3เนี่ยเป็นชั้นคนจนนั่ง จะแน่นมากเลยครับคนจะแน่นมากเลยครับ ตอนนี้เพื่อนผมเนี่ยกำพลจิตแก้วเนี่ยเขาจะรูปร่างผอมมาก ผอมสูงนะครับเขาทำเป็นไอแบบวัณโรค ไออย่างเงี้ยผมก็บอกขอโทษครับขอโทษครับยกมือไหว้ขอโทษครับเพื่อนผมเป็นวัณโรคปรากฏว่าคนแหวกโล่งเลยครับ 2-3 เก้าอี้แถวนั้นไม่มีใครนั่งเลยนะครับโอ้ยผมนอนสบายเลยนะครับได้พึ่งบารมีไอ้เล็กวัณโรคนะครับผมเลยตั้งฉายาเพื่อนผมว่าไอ้เล็กวัณโรคนะครับ แต่มันไม่ใช่ไปเดินขบวนปฏิวัติอย่างนั้นครับฮุนเซนนี่ ถ้าจะโดนนี่ เขาจะโดนหนักครับทหารกับทหารเขาจะต้องจัดการฮุนเซนก่อนนะครับก่อนที่เขาจะลุกฮือเข้ามายึดอำนาจ เขาไม่ปล่อยให้สั่งการได้หรอกครับ เราก็รอฟังครับเราก็รอฟัง นะครับ แอร์ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับแต่ว่ามันดีเองนะครับมันดีเองนะครับติดติดดับดับแล้วมัน รีโมทผมมันมี3ตัว นะครับ มันดีเอง ไอ้กำพลไอ้เล็กนี่เขาไม่ได้เป็นวัณโรคครับ ร่างกายเขาปกติครับแต่เขาได้เรียก สมเด็จแล้วครับมาเนี่ยนะบางทีมันก็ ไปเผลอเรียกนะเขามียศเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับ ผมอายุ70แล้วครับ70แล้วนะครับ70ปีแล้วนะครับ